Up. Locked in a movement flow round the room, then you got me shaking up. Like the way we dance in place, you got me melting up. Damn, baby, you fine, fine, fine. It's not up for question. I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing. Search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Damn, baby, you fine. Damn, baby, you fine, fine, fine. Damn, baby, you fine, fine, fine. Rain on a windshield drive through an old film lit on the credits roll. Smile a little crooked way that you're looking. I gotta tell you something. Like the way we dance in place, you got me melting up. Damn, baby, you fine, fine, fine. It's not up for question. I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing. Search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Damn, baby, you fine. Damn, baby, you fine, fine, fine.
สวัสดีครับ
Midnight here, be the same. Locked in a movement flow, round the room, then you
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทุกคนนะครับ
Like the way we dance in place, you got me.
สำหรับวันนี้นะครับจะมาเฉลยนะครับข้อสอบครูกทมเนาะ
Fine, fine, fine. It's not up for question. I'm losing my mind, mind, mind.
นะครับเป็นวิชารอบรู้นะครับ อาจารย์เฉลยในส่วนของวิชาการศึกษานะครับ แล้วก็วิชาชีพครูไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวิชารอบรู้เนาะนะครับ คนไหนเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ให้อาจารย์ก่อนเนาะกดแชร์ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครูด้วยนะครับ สวัสดีคุณครูตามหาชีวิตด้วยนะครับสวัสดีครับ
Drive, do it all feel.
นะครับเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์เลยนะฮะกดแชร์ก่อนเลยเนาะกดแชร์ก่อนนะครับเราจะมาดูนะฮะเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
Can I gotta tell you something? Like the way we dance in place, you got me melting up. Damn, baby, you fine, fine, fine. It's not up for question, I'm losing my mind.
ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเฉลย เนาะนะครับเป็นการ
You keep guessing.
เรียนรู้ร่วมกันนะครับเป็นการเรียนรู้ร่วมกันเนาะนะครับไม่ได้ เป็นการการันตีว่านะครับมันจะถูก 100% เลยนะครับเนื่องจากว่า อาจารย์นะครับไม่ได้เห็นข้อสอบนะครับทั้งตัวจริงนะครับจากข้อสอบอยู่ในข้อสอบจริงๆอาจารย์ไม่ได้เห็นเนาะนะครับอาจารย์เห็นจากข้อสอบที่จำออกมาดังนั้น เรายึดตามนะครับ ที่เราตอบนะครับอยู่ในห้องสอบเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเนาะนะครับอยู่ที่อาจารย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเฉลยนะครับเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ โอเคนะครับกดแชร์แล้วขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่สบายเนาะเสียงก็อาจจะอันนี้นิดนึงเนาะ <laughs> อาจจะดูแบบทะแม่นทะแม่นไปนะฮะขออภัยด้วยนะครับ มานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มเลยเนาะนะครับวิชารอบรู้นะครับ ข้อสอบเนาะที่ออกมาจริงๆนะครับหลายคนก็อยากให้อาจารย์มาเฉลยเนาะว่ามันตอบอะไรนะครับอ่ะนะครับเริ่มต้นเลยนะครับข้อแรกครับข้อนี้ง่ายๆเนาะนะครับตัวนี้ก็ติวให้กับคุณครูก่อนไปสอบอยู่นะครับว่า ประธานาธิบดีคนที่47ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือใครเนาะนะครับอันนี้ก็ ติวไปแล้วก็เจอข้อสอบจริงๆนะฮะตรงๆเลยเนาะนะฮะข้อนี้ก็ คือใครครับข้อที่1ครับ มาทุกคนนะทุกคนตอบข้อไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับตอบข้อไหนนะครับ ก็คือใครครับ คนที่4คนที่47นะครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนาะนะครับจริงๆโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่45เนาะนะครับเขา โดนชิงตำแหน่งไปคนที่46เนาะนะครับนี่คนที่47เขาก็ชิงตำแหน่งกลับมาได้อีกเนาะนะครับนั่นก็เริ่มปีหน้าเนาะนะครับตัวนี้ก็เป็นว่าที่นะครับแต่เขาเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าเขาชนะนะครับในการเลือกตั้งไปแล้วนะครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ <coughs> โอเคนะครับถูกต้องนะครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะฮะข้อที่2ครับข้อที่2นะครับ หมูเด้งนะฮะอยู่สวนสัตว์อะไรโอ้โหอันนี้ออกจริงๆเนาะเกี่ยวกับหมูเด้งนะครับเพราะว่าหมูเด้งเนี่ยก็เป็น ไอคอนเนาะนะครับแห่งยุคเลยแห่งปีนี้เลยนะครับเป็น เป็นสัตว์ที่สร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยนะครับเป็นอย่างมากเลยเนาะนะครับดังนั้น ข้อนี้นะครับก็คือ อยู่สวนสัตว์อะไรนะครับเรารู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าหมูเด้งเนี่ยดังมากไม่ใช่ดังแค่ในประเทศไทยเนาะ <laughs> ดังไปทั่วโลกเลยนะครับไปรันทุกวงการนะครับวงการสอบครูผู้ช่วยก็มานะครับดังนั้นก็ตอบนะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเองเนาะนะครับซึ่งเดี๋ยวให้ชื่อรุ่นพวกเราที่สอบรุ่นนี้เนาะนะครับสอบกทมเนี่ยเป็นว่ารุ่นหมูเด้ง <laughs> เป็นรุ่นหมูเด้งเนาะนะฮะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อคอควายนะครับ ต่อไปครับโอ้โหอันนี้มาจริงๆครับจำนวนสกนะครับจำนวนสกเนาะนะครับ1คนนะครับถ้ามีสก1คนเนาะจะมีจำนวนประชากรนะครับกี่คน นะจำนวนประชากรนะครับเท่าไหร่เนาะนะครับ จำนวนประชากรนะครับต่อสก1คนเนี่ยก็คือ 150,000 คนใช่ไหมครับ 150,000 คนก็คือตอบข้อขอไข่นะครับทีนี้เนี่ยมันมีต่ออีกเนาะถ้าสมมติว่ามันเกินนะครับเศษมันเกิน 75,000 คนเนี่ยนะครับมันก็เพิ่มได้อีก1คนเนาะนะครับแต่ถ้า1คนเนี่ยก็คือ แต่ถ้า1คนเนี่ยก็คือขอไข่นะครับคือ100,000นะครับ50,000 คนนะครับอย่างนี้เลยเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ตรงเลยนะก็ติวให้ <laughs> แล้วก็มีข้อสอบเนี่ยถามอย่างนี้ด้วยเนาะที่อาจารย์ติวให้เนาะนะครูตุ๊กตาบอกว่าตรงมากเนาะนะครับ นี่ฮะอาจารย์เพิ่งมาดูย้อนหลังนะว่าโอ้โหมันมีหลายข้อเลยทั้งโจทย์ทั้งช้อยมันตรงตามที่ติวไว้ให้นะครับเพิ่งมาดูวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับดูวิชาชีพครูกับวิชาการศึกษานะครับแล้วก็เฉลยไปแล้วนะครับตัวนี้ ก็หลายข้อเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะนะครับงั้นข้อนี้ก็ตอบข้อขอไข่ครับ ต่อไปครับข้อ4ครับกทมนะครับ <coughs> ตั้งเป็นเมืองหลวงนะครับในรัชกาลที่เท่าไหร่ครับโอ้โหอันนี้ไม่ยากเลยเนาะนะครับ การที่เมืองหลวงเนี่ยนะครับที่เป็นกทมนะครับมาอยู่ ออกมาจากเป็นรัตนโกสินทร์เนาะนะครับก็ตั้งเป็นเมืองหลวงนะครับก็เริ่มตั้งแต่ในรัชกาลที่เท่าไหร่ครับมาฮะ รัชกาลที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อ4ครับตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเนาะนะครับก็มี ข้อมูลอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็คือรัชกาลที่1นั่นเองนะครับเนาะ โอเคเนาะนะครับนี่ข้อ4นะครับตอบข้อกอไก่นะครับต่อไป นะครับ <coughs> ข้อ5ครับพายุครับพายุนะฮะพายุตามข้อใดนะฮะที่ทำให้น้ำท่วมเชียงรายครับ ที่ทำให้น้ำท่วมเชียงรายนะฮะพายุตามข้อใดอันนี้ก็เป็นข่าวดังก่อนที่จะมีการสอบเนาะนะครับมันน้ำท่วมนะครับดังนั้นก็เป็นประเด็นข้อสอบในวิชารอบรู้มานะครับก็ออกมาจริงๆเนาะนะครับก็มีชื่อหลายพายุนะครับแต่ตัวที่ทำให้น้ำท่วมเชียงรายก็คือพายุอะไรครับพายุยางิเนาะนะครับยางินะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่เนาะนะครับน่าจะไม่พลาดนะในรอบรู้เนาะมันไม่ยากเนาะ รอบรู้นะครับ โอเค ต่อไปครับข้อ6ครับ กีฬาอะไรนะครับที่ไทยได้เหรียญทองนะฮะในโอลิมปิกนะครับปีคศ2024ครับ2024ครับ เราได้เหรียญทองนะกีฬาอะไรครับ เทนนิสหรือว่าเทควันโดเทควันโดครับ <laughs> เนาะเทนนิสหรือเทควันโดครับ หลายคนก็จะบอกว่าเทนนิสนะฮะแต่เทนนิสเนี่ยคือชื่อคนเนาะชื่อนักกีฬานะฮะน้องเทนนิสเนี่ยเล่นกีฬาเทควันโดเนาะเทควันโดนะครับดังนั้นก็คือข้อ ขอไข่นะครับเนาะนะครับ โอเคเนาะดังนั้นข้อ6ค่ะก็ตอบข้อขอไข่นะครับต่อไปครับข้อ7ครับ ข้อ7ครับเกี่ยวกับการต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเนาะนะครับ เราสามารถนะครับต่อนะครับได้ ก่อนที่วันจะหมดอายุเนี่ยได้กี่วันนะครับต่อได้กี่วันครับมาฮะ ต่อล่วงหน้าได้นะครับ180วันเนาะ180วันนะครับ ภาคคอตรงแทบทุกข้อครับบางข้อเปลี่ยนแค่โจทย์นิดเดียวใช่ไหมฮะ คุณครูตุ๊กตาจำข้อไหนได้เนี่ยนะครับส่งมาให้อาจารย์ด้วยนะครับอยู่ที่ภาคคอเนาะภาคคอก็ตรงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็อยากมาเฉลยภาคคอเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยนะครับบอกว่ามันมีหลายข้อที่มันถามแล้วก็ช้อยเหมือนกันเลย นะดังนั้นก็ส่งให้หน่อยนะคุณตุ๊กตา <laughs> เดี๋ยวมาเฉลยนะฮะ ข้อ8ครับ รองผู้ว่านะครับกรุงเทพมหานครท่านใดนะครับดูแลเกี่ยวกับการศึกษานะครับ รองผู้ว่าเนี่ยมีอยู่4ท่านเนาะนะครับมีอยู่4ท่านนะครับคนที่ดูแลเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยก็คือ คนไหนครับ เราตอบคนไหนไปครับ คนที่ดูแลเกี่ยวกับการศึกษาก็คือ นายสานนท์เนาะนะครับหวังสร้างบุญนะครับนาย สานนท์หวังสร้างบุญนะครับตอบคนนี้ไหม นะฮะตอบคนนี้หรือเปล่าครับเนาะนะคนนี้คือดูแลเกี่ยวกับการศึกษา นะครับเนาะคนนี้นะครับคือรองผู้ว่ามี4คน4คนนี้แหละครับที่เห็นเนี่ยนะครับกขคงนะครับแล้วก็ นายสานนท์หวังสร้างบุญเนี่ยนะครับเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับการศึกษานั่นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับเรียนข้อ8ก็ตอบข้อควาย ครับ โอเคเนาะนะครับรุ่นหมูเด้งนะ <laughs> เนาะรุ่นน่ารักมากนะครับถ้าทางปีนี้น่าจะมีคนได้บรรจุเยอะเนาะนะครับข้อสอบเป็นใจนะครับ นะแต่เป็นห่วงที่วิชาเอกแหละเนาะนะวิชาเอกของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับวิชาเอกพอได้ไหม วิชาเอกเป็นยังไงบ้างครับพอได้อยู่เนาะวิชาเอกเนาะ แต่ว่าถ้าได้วิชาการศึกษาก็เอามาหักล้างกันได้เนาะเอามาหักล้างกันนะครับ ข้อ9ครับอันนี้ตรงที่เราติวไว้เลยฮะกุตุกตานะครับประธานกกครับ คือใครครับ ประธานคณะกรรมการข้าราชการ กรุงเทพมหานครและบุคลากรกรุงเทพนะครับหรือว่ากกเนี่ยนะครับคือใครนะครับ ประธานกกครับง่ายๆเลยคนนี้คือใครครับก็คือ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับนี่ เห็นไหมนี่นะครับเขาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพเนาะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพเนี่ยนะครับเป็นประธานนะครับกกนั่นเองเนาะนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะหนักวิชาเอกเนาะนะแต่ว่าเรามา เอาวิชาการศึกษาได้อยู่เนาะนะครับ โอเคเนาะดังนั้นข้อ9ก็ตอบข้อคอควายนะครับ ข้อ10นะครับบุคคลใดนะฮะมีอำนาจในการบรรจุและแต่งตั้งครูผู้ช่วยกรุงเทพมหานครอันนี้มีจริงๆเนาะ <laughs> นะฮะอันนี้มีจริงๆเนาะคนสั่งบรรจุนะครับคนสั่งบรรจุนะครับครูผู้ช่วยนะครับในสังกัดกรุงเทพมหานครคือใครครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันกับสพทเนาะนะคนสั่งบรรจุเนี่ยก็คนละคนกันนะครับ นั้นของครูกรุงเทพมหานครเนี่ยคนสั่งบรรจุก็คือใครครับ ผู้อำนวยการเขตพื้นเขตไม่ใช่มีเขตพื้นที่นะ <laughs> ผู้อำนวยการเขตนะฮะโดยความเห็นชอบของกกนั่นเองเนาะดังนั้นนะฮะข้อ10ก็เลยตอบข้ององูครับ โอเคเนาะรวมทั้งผู้อำนวยการเขตก็รวมทั้งคศ1ด้วยเนาะรวมทั้งคศ1ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับนี่ฮะ ถ้าเป็นข้าราชการเนาะนะครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยรวมถึงรองด้วยเนี่ย นะฮะรองผู้อำนวยการสถานศึกษานี่นะครับก็จะเป็น ระดับใหญ่ขึ้นมาเนาะนะครับทีนี้เราข้อสังเกตเนี่ยเราดูคศ ถ้าคศ3เนี่ยนะครับคศ3คศ2คศ3เนี่ยนะครับจะเป็นปลัดนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเป็นคน สั่งบรรจุเนาะนะครับแต่ถ้าคศ4ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เนาะดังนั้นข้อ11เนี่ยข้อเราดูเราอาจจะไม่คุ้นที่ตำแหน่งรองก็ได้นะครับแต่เราเห็นคศเนี่ยนะครับเห็นวิทยาฐานะก็คือชำนาญการพิเศษถ้าชำนาญการพิเศษเนี่ยก็คือปลัดแน่นอน เนาะคือปลัดแน่นอนดังนั้นนะครับคศ3เนี่ยนะครับก็คือปลัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นคน สั่งบรรจุเนาะนะครับข้อ11ก็เลยตอบข้อกไก่นั่นเองนะครับ โอเคนะตอบถูกไหมครับ ตอบได้ไหม ได้เนาะนะครับ ต่อไป12ครับ โอ้นะฮะข้อนี้ก็มาตรงๆเลย <laughs> ข้อนี้ก็เหมือนโจทย์เหมือนช้อยเลยนะอย่างนี้เลยนะครับที่ติวไว้ให้นะครับ ก็กรุงเทพมหานครมีฐานะตามข้อใดนะครับ ทบวงการเมืองไหมนะครับ <coughs> เมืองหลวงของประเทศไหมนะครับจังหวัด ไหมนะครับหรือว่างองูครับเป็นนิติบุคคลและก็เป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่นครับ กรุงเทพมหานครมีฐานะเป็นอะไรครับนิติบุคคลเนาะแล้วก็เป็นอะไรครับการบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับที่เป็นรูปแบบอะไรครับ เป็นรูปแบบพิเศษเนาะ เป็นรูปแบบพิเศษนะครับก็เหมือนกับพัทยานะครับกรุงเทพกับพัทยาเป็นรูปแบบพิเศษเหมือนกันนะครับนั่นก็ตอบข้อ งองูนะครับ เนาะนะครับนี่ก็ตอบข้ององูเนาะนะครับ12นะครับฐานะของกรุงเทพนะครับนี่ก็บวก1ไปนะครับบวก1ไปนะฮะโอเค13ครับ ข้าราชการกรุงเทพมหานครหมายถึงข้อใดครับนะถามถึงความหมายครับ ความหมายของข้าราชการกรุงเทพคือข้อไหนครับ ข้าราชการกรุงเทพเนาะนะครับเราจะเห็นกขคเนี่ยนะครับมันขึ้นต้นด้วยข้าราชการหมดเลยเราก็อาจจะหลงทางก็ได้เนาะนะครับ แต่ความหมายของข้าราชการกรุงเทพเนี่ยคือหมายถึงนะครับบุคคลนะซึ่งได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้รับราชการโดยได้รับเงินเดือนนะครับจากเงินงบประมาณหมวดเงินเดือนของกรุงเทพมหานครดังนั้น13เนี่ยจึงตอบข้อไหนครับ ตอบข้ององูนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเนาะ นั้น13นะครับตอบงองูครับ โอเคเนาะนะครับ โอเคโอ้ตอบถูกกันหมดเลยสุดยอดเลยนะฮะโอ้ ข้อ13เนี่ยถือว่าต้องใช้ความเข้าใจความจำค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพราะว่ามันมี ความหมายของข้าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยหลายคำมากนะมีข้าราชการกรุงเทพมหานครสามัญมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีข้าราชการอุดมศึกษา <laughs> มันมีหลายข้าราชการมากเนาะความหมายดังนั้นก็ ถ้าแยกออกก็สุดยอดเลยนะเห็นไหมตอบข้ององูกันทุกคนเลยนะครับสุดยอดสุดยอดครับ
Awesome!
14ครับการบริหารกรุงเทพมหานครนะครับประกอบด้วยกี่ส่วนนะครับอันนี้ก็โอ้โหนะฮะแบบนี้มาตรงๆเลยทั้งโจทย์ทั้งช้อย <laughs> นะอันนี้ก็อย่างนี้เลยนะทั้งโจทย์ทั้งช้อยก็อย่างนี้เลยนะครับการบริหารกรุงเทพมหานครประกอบไปด้วยกี่ส่วนครับ2ส่วนเนาะ2ส่วนเนี่ยนะครับมีส่วนไหนบ้างครับมีส่วนสภากรุงเทพ แล้วก็ส่วนของ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนาะ ดังนั้น14นี่ตอบข้อไหนครับ14ก็ตอบข้อ ขอไข่นั่นเอง นี่เนาะ นั่นแหละนะครับ โอเคเนาะนะครับอ่ะไปกันต่อครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ14นะครับมีอยู่2ส่วนเนาะก็คือส่วนสภากรุงเทพและก็ส่วนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับตอบข้อขอไข่ครับ15นะครับพ่อแม่บังคับลูกให้ไปเป็นขอทานนะครับเป็นเด็กตามข้อใดโอ้โหอันนี้ก็เหมือนกันฮะโจทย์ทั้งโจทย์เนาะนะฮะโจทย์ก็มีอย่างนี้เลยทั้งโจทย์ทั้งช้อยนะครับอย่างนี้เลยนะ พ่อแม่บังคับลูกนะครับให้ไปเป็นขอทานนะครับแล้วก็ถามเหมือนกันด้วยนะ เหมือนกันที่ข้อสอบที่อาจารย์เก่งไว้ให้ด้วย <laughs> ถามเหมือนกันเลยนะฮะ นะถามเหมือนกันเลยเนาะนะครับนั่นก็ บังคับนะครับลูกไปเป็นขอทานเนี่ยนะครับเป็นเด็กอะไรครับ เล่ร่อนหรือกำพร้าเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่เนาะนะครับเพราะว่าเล่ร่อนกำพร้าเป็นอะไรครับวิธีดูเนี่ยนะครับเราเอา ถ้าเราเอาสงกับเราเอาสงเคราะห์และก็คุ้มครองสวัสดิภาพเนี่ยมาตัดเนาะ เร่ร่อนและเด็กกำพร้าเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นสงเคราะห์เนาะเป็นสงเคราะห์นะครับ เด็กที่อยู่ในสภาพยากลำบากก็เป็นสงเคราะห์เหมือนกันเนาะนะครับ ถูกทอดทิ้งก็เป็นสงเคราะห์นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสงเคราะห์เป็นสงเคราะห์หมดเลยเนาะนะสงเคราะห์หมดเลยเพียงแต่ว่าตามความหมายนะครับบังคับไปเป็นขอทานเนี่ยมันก็คือลักษณะของ เด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยมิชอบครับนะนี่เป็นบังคับนะครับการได้รับ การเลี้ยงดูโดยมิชอบเนี่ยนะครับก็คือลักษณะคือผู้ปกครองเนี่ยแสวงหาผลประโยชน์จากตัวเด็กนะก็อย่างเช่นบังคับไปขอทานเนี่ยนะครับก็คือผู้ปกครองแสวงหาผลประโยชน์นะครับจากตัวเด็กเอง เนาะนะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่นั่นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับ16ครับ ข้อใดคือเด็กที่ควรได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพครับ ตัวนี้ก็เอามาตัดเหมือนกันเนาะนะครับเอาสงเคราะห์มาตัดนะครับเราก็จะสามารถตอบคุ้มครองสวัสดิภาพได้นะครับเด็กเร่ร่อนเป็นสงเคราะห์ไหมฮะ เป็นไหม เป็นเนาะ เด็กพิการเป็นสงเคราะห์ไหมเป็นสงเคราะห์ เด็กกำพร้าก็เป็นสงเคราะห์เนาะนะครับเหลืออยู่ข้อเดียวดังนั้นอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นอะไรครับ มันจะต้องเป็นคุ้มครองสวัสดิภาพแน่นอนเนาะนะครับแล้วก็เด็กที่ขายยาเสพติดก็เป็นเด็กที่ต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเนาะนะเพราะว่าเสี่ยงต่อการกระทำผิดครับ เด็กที่ขายยาเสพติดเนี่ยคือเสี่ยงต่อการกระทำผิดนะครับนั้น เราท่องมารุ่นเสี่ยงคุ้มครองเนี่ยเห็นไหมนี่แหละรุ่นเสี่ยงคุ้มครองก็คือข้อ ขอไข่นี่เองเนาะนั้นข้อ16ครับตอบข้อขอไข่ครับ โอเคเนาะนะครับ 17ครับ นโยบายครับรอบรู้นะฮะนโยบายก็เอาไปถามที่กระทรวงสาธารณเนาะนะฮะ มีข้อนี้จริงๆนะฮะนโยบายเนาะอันนี้ก็มีนะฮะ นะที่เอาไว้ให้เก่งไว้ให้ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะนโยบายนะครับ ดังนั้นนะครับข้อนี้ นะครับเป็นนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงสาธารณเนี่ยคือข้อใดนะครับเรารู้อยู่แล้วเนาะ นโยบายปี 67 เนี่ยนะครับ ท่านรัฐมนตรีคนใหม่เขาก็ใช้นี่นะฮะเรียนดีมีความสุขนั่นเองเนาะนะฮะและปี 68 ก็ยังใช้เป็นเรียนดีมีความสุขอยู่นะแต่เป็นการต่อยอดเนาะเป็นการต่อยอดนะครับดังนั้นข้อ 17 ก็ตอบข้อกอไก่ครับ โอเคนะ18 ครับนะฮะโรงเรียนรับครูที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูมาสอนในโรงเรียนนะครับมีโทษสถานใดนะครับโอ้โห นะครับมาฮะตรงนี้นะตรงนี้ก็ ถอดทั้งโจทย์ทั้งอันนี้มาเลย <laughs> ทั้งโจทย์ทั้งตัวเลือกเลยถอดออกมาเลยนะ นะครับโรงเรียนรับครูที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยนะเป็นความผิดอยู่แล้วนะครับเป็นความผิดอยู่แล้วดังนั้นเป็นความผิดเนี่ยนะครับลงโทษยังไงเนาะนะครับอันนี้ค่อนข้างหนักนะครับว่า เป็นโทษสูงสุดเลยของการ รับคนที่ไม่มีใบประกอบมาประกอบวิชาชีพเนี่ยก็คือจำคุกนะครับไม่เกิน3ปีนะครับปรับไม่เกิน 60,000 บาทเนาะนะครับสูงสุดเลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้ององูนะครับ โอเคเนาะนะครับ ต่อไปครับ19นะครับ การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการต้องจัดการศึกษาแบบใดครับนี่ การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการครับอันนี้อยู่ในพรบนะครับ การจัดการศึกษานะครับง่ายๆเลยเนาะ การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการก็คือจัดให้ตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการนั่นเองก็ตอบข้อ กอไก่นะครับอันนี้ไม่ยากเนาะนะครับตอบข้อ กอไก่นะครับ20ครับนี่อัตลักษณ์อันนี้ก็มาทั้งโจทย์ทั้งช้อยเหมือนกัน <laughs> อัตลักษณ์ เนาะนะอัตลักษณ์ผู้เรียนแห่งมหานครนะครับคือข้อใดนะครับ อัตลักษณ์ผู้เรียนแห่งมหานครคือข้อใดนะครับ อัตลักษณ์นะครับของนักเรียนนะครับของ กรุงเทพมหานครก็คืออะไรครับ รู้หน้าที่มีจิตสาธารณะรักสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็นนวัตกรที่พร้อมนะครับทุกการ เปลี่ยนแปลงนั่นเอง ดังนั้นนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อไหนครับตอบข้ององูนะครับนี่นะครับ นี่คือนะครับวิชารอบรู้เนาะนะครับที่ อาจารย์รวบรวมนะครับข้อสอบมาได้เนาะนะครับถ้าใครมีเพิ่มเติมนะครับสามารถนะครับส่งมาเพิ่มเติมทางแชทได้นะว่ามีข้อไหนอยากให้เฉลยให้อะไรแบบนี้ก็ส่งมาทางแชทได้เลยเนาะส่งมาทางแชทได้เลยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาเฉลยให้ทุกคนเนาะนะครับทีนี้อาจารย์เฉลยไปแล้วนะครับทั้งวิชาชีพครูทั้งวิชาการศึกษาเนาะนะครับอยู่หน้าเพจนะครับหรือว่าดูผ่าน YouTube ก็ได้นะครับสามารถที่จะเข้าไปดู YouTube ก็ได้นะครับเฉลยให้แล้วดังนั้นคนไหนที่อยากไปดูเนาะนะครับว่านะครับตอบตรงกันไหมนะครับตอบยังไงนะครับเราคิดยังไงนะครับตอบแบบไหน นะครับไปดูนะเป็นแนวทางนะครับหรือน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยสอบเนี่ยก็ไปดูเป็นแนวทางได้นะครับอยู่หน้าเพจเนาะหรือว่าไปติวผ่าน YouTube ก็ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์เอาลง YouTube ไว้ เนาะนะครับอ่ะเป็นยังไงครับ20ข้อเนี่ยนะครับ เราถูกหมดไหม เราได้หมดไหมครับทุกข้อนะครับอันนี้คือภาคกนะฮะภาคกรอบรู้20ข้อ อ๋อคุณครูผิด3ข้อโอ้ยนิดเดียวครับนะนิดเดียวนิดเดียว3ข้อนิดเดียว นะครับทุกคนละฮะได้เต็มไหม20ข้อนี้นะครับ20ข้อนี้ได้เต็มไหม รอบรู้นะครับรอบรู้ปีนี้ถือว่าง่ายนะฮะถือว่าง่ายกว่า ที่สอบมาอยู่ นะถือว่าง่ายนะครับถือว่าไม่มีอะไรที่ซับซ้อนโดยเฉพาะ กฎหมายนะกฎหมายก็แบบตรงๆแบบนี้เลยเนาะก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ น่าดีใจกับคุณครูที่สอบเนาะนะครับในภาคกนะครับก็ ช่วยชีวิตเราเลยเนาะนะครับนะในภาคกทั้งวิชาชีพครูแล้วก็รอบรู้นะครับ ได้13นะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าข้อสอบจริงมันเยอะกว่านี้เนาะนะที่อาจารย์รวบรวมมาได้เนี่ยมันมีแค่20ข้อนะครับข้อสอบจริงมันเยอะกว่านี้เนาะนะมัน50ข้อ นะครับนั่นก็ อีก30ข้อที่เหลือเราอาจจะถูกหมดก็ได้นะ เนาะดังนั้นนะครับฝากทุกคนนะครับในการเฉลยเนี่ยนะครับเป็นการมาเรียนรู้ร่วมกันเนาะนะครับ มาเรียนรู้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆร่วมกันนะครับการเฉลยนะครับอาจารย์ไม่ได้ยึดถือว่ามันจะถูก 100% นะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เห็นข้อสอบนะครับในห้องสอบจริงๆกับพวกเรานะฮะดังนั้นนะครับเราไม่ต้องคิดมากเนาะนะครับให้เรายึดตามที่เราตอบในห้องสอบนะคือคำตอบที่ถูกที่สุด เนาะของอาจารย์เนี่ยออกมาเนี่ยมันถูกการจำออกมานะก็มีการไปแต่งช้อยแต่งโจทย์แต่งอะไรนิดหนึ่งให้มันสมบูรณ์เนาะดังนั้นเนี่ยนะครับข้อสอบจริงๆที่เราเห็น ในห้องสอบนั่นแหละนะครับเป็นอะไรที่ถูกต้องที่สุดแล้วดังนั้นก็ไม่ต้องเสียกำลังใจไม่ต้องคิดมากเนาะนะครับ คำตอบของพวกเราเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ถูกต้องนะฮะที่สุดแล้วเนาะนะครับ นะครับที่เฉลยรอบแรกได้15เลยนะครับ วิชาการศึกษานะครับอาจารย์ติวไปแล้วนะครับคุณครูตุ๊กตาครับเหมือนถ้าเป็นข้อนี้ก็ตอบถูกครับ หลักการและเหตุผลนะครับเทียบกับวิทยาศาสตร์ก็คือถูกนะ ดังนั้นวิชาการศึกษานะอาจารย์เฉลยไปแล้วนะเราเลื่อนดูหน้าเพจนะครับถ้าข้อนี้ตอบข้อ1ครับ ตอบข้อ1ครับถูกครับเพราะว่าหลักการและเหตุผลมันเหมือนกับที่มาและความสำคัญเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาทำวิจัยใช่ไหมครับก็เหมือนกันเลยครับ ทุกข์เนี่ยก็เป็นที่มาของทุกข์แล้วครับแล้วก็เราก็จะมาหา ทางดับทุกข์นะครับในยศสัตว์สี่ใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นลักษณะเดียวกันเนาะนะครับ นั้น เหมือนวิชาการศึกษานะครับเรื่องอื่นๆอาจารย์ก็เฉลยแล้วนะครับดูผ่าน YouTube ก็ได้ดูหรือว่าดูผ่าน เพจก็ได้ นะครับ ถ้าตอบถูกก็ถูกครับผมนะครับดูวิชาข้ออื่นด้วยนะครับอาจารย์เฉลยไว้หลายข้ออยู่นะครับวิชาการศึกษาก็เฉลยแล้ววิชาชีพครูก็เฉลยแล้วนะครับเราเลื่อนดูหน้าเพจได้เลยเนาะแล้วก็ สามารถไปดูที่ YouTube ก็ได้เนาะครับ โอเคเนาะนะครับขอบคุณครูทุกคนนะครับนะฮะดังนั้น ในการเฉลยรอบรู้เนาะนะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับวิชาชีพครูวิชาการศึกษาก็สามารถดูได้แล้วนะครับผ่านหน้าเพจอาจารย์ได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะครับอาจารย์เฉลยครบทั้ง3วิชาแล้วสามารถไปดูได้เลยเนาะนะครับโอเคเนาะนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพจเนาะนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับให้อาจารย์ด้วยเนาะนะครับแล้วก็ติดตามเพจไว้นะเดี๋ยวเผื่อมีการเปิดสอบนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตนะฮะแล้วก็มาติวนะครับให้พวกเราผ่านหน้าเพจนะครับให้อีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับขอบคุณทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
We dance in place, you got me melting up. Damn, baby, you fine, fine, fine. It's not up for question, I'm losing my mind, my mind. You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Damn, baby, you fine. Damn, baby, you fine, fine, fine.
You.